สวัสดีค่ะ Junpo Eco Friendly ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ก็เข้าไปแต่งตัวเด็กวัยรุ่น สามคนนี้ ก็เดี๋ยวเราพิมพ์สูตรแล้วก็เข้าไปหน้าแคสกันเลยค่ะ โอเค คนแรกเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด Everyday Look ก็ชุดทางการ ชุดออกกำลังกาย ชุดนอน ชุดงานเลี้ยง ชุดว่ายน้ำ ชุดหน้าร้อน ชุดหน้าหนาวนะคะ โอเค ไปต่อกันที่คนที่สองเลยค่ะ คนที่สองเสร็จไปแล้วนะคะ บีล็อก เรามาในแบบสาวหวานๆ ดอกไม้ ชมพู คนแรกก็คือเป็นแบบเท่ๆ เปรี้ยวๆ ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราคิดจากแบบตั้งต้นของเขา เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาเป็นแบบสาวผมยาวทำผมยาวประมาณประบ่า แล้วก็ทำผมแบบเรียบร้อยเรียบร้อยอะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวจะให้เป็นคนประมาณนี้ แต่ไม่ได้ดูอุปนิสัยเลยว่านางเป็นคนแบบ นางเป็นคนหัวโจกจอมป่วน แล้วก็แต่เป็นคนถูกกาลเทศะนะงงไหม คนนี้ตั้งต่อเติมขึ้นมาดูเป็นสาวเปรี้ยวๆ เขาเป็นคนรักสันโดษ ชอบการผจญภัย แล้วก็เชฟมือฉมัง อาจจะทำให้เขาดูลุยๆหน่อย ลุยๆแบบรักธรรมชาติ ดูออร์แกนิก พูดไม่ถูก แต่งกันต่อเลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งเสร็จทั้งสามคนแล้วนะคะ น้องบีลาฟจะเป็นแบบ แนวสี earth tone นะคะ แล้วก็จะแบบลุยๆ แต่แอบ elegant เหรอ <laughs> สับสนในตัวเอง แต่ก็เราชอบชุดนี้มาก เพราะว่ามันสุ่มมาตอนที่เป่าเค้กวันเกิดแล้วแบบ อ้าว มันมีชุดอย่างนี้ด้วยเหรอ มันสวยมากเลย เราก็เลยเก็บเอาไว้ ก็เปลี่ยนแต่รองเท้า ชุด อันนี้ชุดทางการ แล้วก็ชุดกีฬา ชุดนอน เป็นแบบสบายๆ เป็นคนที่ไม่สายแฟร์เท่าคนแรก แล้วก็ไม่ได้หวานเท่าคนที่สองนะคะ เป็นแบบธรรมชาติธรรมดา ทั้งสามคนเนี่ยเราเมคอัพคล้ายๆกันเลยนะ หมาย หมายถึงว่าใช้ blush on ตัวเดียวกัน มาสคาร่าตัวเดียวกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปเล่นในบ้านละ วันนี้เป็นวัน เริ่มเรียนอีกสี่ชั่วโมง การบ้านเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วก็ขึ้นไปซ้อมเต้นต่อ ข้างบนเนี่ยควรจะมีห้องน้ำ คิดละ เดี๋ยวเราจะต่อเติมห้องน้ำแถวๆนี้ ค่อยๆทำนะ ไก่ฟักไข่อีกแล้วเหรอ ไหนดู เดี๋ยวรอให้มันเช้าก่อนนะ เดี๋ยวมันจะ นี่ไงเนี่ย ออกมาละ สองตัว นี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกไก่เลย เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อตามการสุ่มแล้วกัน ตั้งชื่อ เนี่ย ตัวนี้ชื่อนักเก็ต อีกตัวหนึ่งชื่อ เอ็กกี้ ชื่อเอกกี้ แปลว่าไง คนนี้ต้องการความสนุก
Galu Klavi.
อาบน้ำแบบ
Burgo.
ฟองสบู่แล้วกัน
Mikuyo Kugarchur Verloy.
วันนี้ทำการบ้านหรือยัง ยังไม่ได้เริ่ม
Baziaspa.
แย่มาก อีกสี่ชั่วโมง
Zerpajuni.
ทำการบ้านให้หมด อ๋อ คนนี้อีกสองวันนี่นะ อ๋อ เด็กๆจะได้ไปเรียนอีกสองวันนะคะ ไม่เป็นไร ก็ทำไปเลยก็ดี พอทำการบ้านเสร็จก็มาหาอะไรกินซะ เรามากินต่อ อ่า วันนี้เทศกาลเก็บเกี่ยวแล้วโนมก็เริ่มมาแล้วนะ แล้วคุณแม่ทำอะไร คุณแม่ต้องมาทำกับข้าว ทำอาหารมื้อใหญ่ เป็น อ้าว ไม่มีไก่งวงเจ เราต้องซื้อเนื้อเทียมก่อน อาจ่ายตลาดก่อน สั่ง เดลิเวอรี่ ของชำ เนื้อขาวกับเนื้อแดง แต่ว่าเนื้อสังเคราะห์นี่ต้องทำยังไง อ่ะ ซื้อเนื้อ ซื้อเนื้อจริงๆมาก่อน เดี๋ยวค่อยมาเช็คดูว่าที่บ้านเรามีมังสวิรัติไหม โอเค ไม่มีใครเป็นมังแล้วว่าเราทำอะไรก็ได้ตอนนี้ ทำอาหารมื้อใหญ่ ไก่งวง อ่า ท้องเริ่มโตแล้ว เย้ รู้สึกเป็นคุณแม่ขึ้นมาทันที
Mela Sneefla. Ugh.
จูดา คุณพ่อเราโทรมา ฉันเก็บคำแนะนำดีๆไปคิดแล้วพูดถูกจูโน่ ฉันควรทำในสิ่งที่ฉันมีความสุข ฉันตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพแล้ว โอเคดีค่ะ ดีค่ะพ่อ ตอนนี้เป็นเสมียนแล้วค่ะ อันนี้คือความฝันของคุณพ่อของเรา <laughs> อยากเป็นเสมียน เอาใจโน้มด้วยการ อันนี้ให้ลูกบาศก์ ซื้ออนาคต อันนี้เอาใจด้วยการให้ของเล่น เฮ้ย ต้องเก็บไว้ให้คนอื่นเล่นด้วยสิ อ่ะ พอละคนนี้ เฮ้ย โกรธอะ เราต้อง เราต้องแบบ ร้องขอการให้อภัย
Jovo. Bospa.
Wah.
หายโกรธไหม ไม่หายเหรอ
Ooh.
อ๋อหายแล้ว โอเค
Warba.
นางทำให้บ้านเป็นอย่างนี้ ให้กาแฟแล้วกัน อันนี้ให้สลัด อ่า คนนี้ชอบ
Uh, you. Oh,
อ่ะ คนนี้โกรธ
Obi.
ร้องขอการให้อภัย
Naborf. Oh, Badish.
ทุกคนทำให้นมโกรธ
Oh.
โอ๊ยตายแล้ว โดนฟ้าผ่า
Monty, Leva. Mm. Badish, Badish.
ให้อภัยฉันเถิด
Baby,
หวังว่าจะไม่มีใครตาย
Oh, Badish. Stubborn. Uh, uh.
อ๋อ ฉันไม่ยุ่งกับเธอแล้ว ไม่ยุ่งกับโนมแล้วนะ พอ พอกันที ฉันได้งานใหม่แล้ว จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ อันนี้คือโทรมาบอกน้อง โทรมาบอกน้องที่บ้านเฉยๆเออ
ทำไมต้องเฟียสขนาดนี้
ทำไมต้องเพี้ยนขนาดนี้ชอบมากเลย ชอบ The Sims อัปเดตใหม่นี่มันดีนะ มีชีวิตชีวาขึ้น หล่อมาก
หล่อมาก
ทำไมหล่อขนาดนี้ หล่อ สมาร์ท <laughs> ใครว่างบ้างเนี่ย มาเชิญพี่ชายเข้าบ้านหน่อยสิ
Oh.
อ้าว เอาของขวัญมาให้เหรอ ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้
Sumo.
ให้อะไร
Ah. Uh.
ได้ ลิฟต์คืออะไร อ๋อ ตุ๊กตาลิฟต์ จริงๆเรามีกำแพง กำแพงสะสมตุ๊กตาด้วยนะ ดู นี่ อ้าว ไม่ใช่ นี่ เราเคยมีแล้วหรือเปล่าลิฟต์ มีแล้วจ้า มีแล้วตัวหนึ่ง หายากเหมือนกันไหม เออ หายากเหมือนกัน ถ้ามันซ้ำเราก็ควรขายทิ้งหรือเปล่า แต่พี่ชายให้มา เราขายตัวนี้ทิ้ง อ้าว ใครเป็นอะไรเนี่ย มีกองทัพโนมอยู่ที่หน้าบ้านของคุณ เต็มเลย ขี้เกียจบ้านเรามีจระเข้ด้วยนะ
เอาไปทำอะไร
โชว์ มันไม่กัดนะ อันเนี้ย โชว์เฉยๆ
นางโหด
จมลงไปแล้ว <laughs> อ้าว เราลืม เราลืมออกมาเอาถุงของชำว่ะ เดี๋ยวเราต้องออกมาเอาแล้วก็เก็บรับจดหมายด้วย ขายของจากถุง อ่า ตอนนี้เราท้องระดับสามแล้ว เราจะให้กำเนิดในอีก เอ่อ ไม่รู้ <laughs> อีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ว่าท้องโตท้องแก่ละ ใกล้จะคลอดแล้ว นี่ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บ้านก็จะมีที่พอสำหรับเด็กแค่สองคนนะคะ คนท้องแก่ก็ยังต้องทำงานนะคะ <laughs> ทำงานเลี้ยงวัวเลี้ยง ไก่
True.
อืม ไม่ได้เล่นกับวัวมานานละ ตอนนี้หิวโหยแล้วไม่มีความสุข สงสารน้อง
Ah. <laughs> So so.
อ่า ลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้ว ผลการเรียนเพิ่มขึ้น เกรดสาม อ่ะ เกรดสี่หมดเลย อ่ะ เนี่ยเราจะได้ย้ายวัยรุ่นออกจากบ้านแล้ว <laughs> หลังจากที่เราแต่งตัวให้นางก็เดี๋ยวมาเป่าเทียนแล้วก็ย้ายออกไปก่อนที่เราจะคลอดดีกว่า ต้องรีบรีบเลยตอนนี้
Inabush Pashushi. Flindar.
เย
Yepasane.
้
Shipney. Nefesh.
Happy Birthday
Yarble. Caljo Derishi.
เติบโตเป็นสาว
Inafesh.
นิสัยเป็นผู้หลงใหลในความเขียวขจี เป็นคนทะเยอทะยาน ไปย้ายออกจากบ้าน อ่ะ เราจะย้ายเด็กๆไปที่คฤหาสน์วิวเมืองนะคะ มีเด็กสองคนที่จะได้ไปก็คือ ไปได้ไหม อ่ะ ไป ส่วนคนนี้ต้องเรียนให้จบก่อนนะคะ ย้ายละ โอเค กลับเข้าบ้าน ทีนี้ก็รอคลอดค่ะ เออ เราต้องทำให้คนที่เขาเรียนจบเร็วๆด้วย อืม ทักษะเหลืออีก หนึ่ง ก็
Lisa Sway.
เดี๋ยวให้นางปรับอารมณ์สักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ให้นางไปทำกันบ้าน ไปหัดทำอาหารต่างๆ เอาแม่หลับ เฮ้ย จะคลอดแล้ว คลอดกันเถอะค่ะ ไปคลอด จะไม่ไปคลอดที่โรงพยาบาลนะ จะมายืนคลอดตรงนี้แหละ คลอดลูก มา อ้าว ฉี่ ฉี่ราดก่อน
People.
คลอดลูก
So so.
มาคลอดลูกก่อนจ้า
Oh. Oof.
ดูกันว่าเราจะได้แฝดสามไหม
Ow.
ได้ลูกสาวนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก อ่า เรื่องชื่อเนี่ย เนื่องจากเราไม่ได้ ไลฟ์สด เราก็เลยไม่รู้จะถามใครนะ ก็เดี๋ยวจะสุ่มก่อน แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วอยากตั้งชื่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เราได้ไดแอนนาแหละ
Ay.
อ่ะ ได้ลูกชายอีกคนนึง ชื่อ เทอรี่ใช่ไหม
Yowga.
สามเถอะ โอ้ยได้แค่สอง แต่เป็นเอเลี่ยนนะคะนี่
Baba. Oh.
ได้ลูกชายกับลูกสาวค่ะ
Still.
เย้ โอเค วันนี้เราได้ลูกคนที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า แล้วนะคะ ก็อีกยาวไกล วันนี้ก็ขอบคุณที่มาดูเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ